ศูนย์สยามนนทบุรีคันที่สองเปลี่ยน
สองเนี่ย
เพิ่มเติมเลขใหม่สี่หกหนึ่ง สองหกแปด สี่หกหนึ่ง สองหกแปด สยามนนทบุรีคันที่สองออกตรวจสอบเหตุผู้ป่วยขอความช่วยเหลือ ใกล้เคียงวัดแดงประชาราษฎร์เวลานี้เปลี่ยน
ทราบคันที่สอง หมายเลขใบสี่แก้ไขหมายเลขสี่หกหนึ่งสองหกแปดสี่หกหนึ่งสองหกแปด ไหวสี่ห้าตรวจสอบผู้ป่วยใกล้เคียงวัดแดงประชาราษฎร์สยามนนท์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สยามนนทบุรีคันที่สองเปลี่ยน สี่หกหนึ่ง สองเจ็ดหก สี่หกหนึ่ง สองเจ็ดหก สยามนนทบุรีคันที่สองถึงจุดเกิดเหตุ อยู่ระหว่างเดินเท้าออกตรวจสอบเปลี่ยน
ทราบ คันที่สองสี่หกหนึ่งสองเจ็ดหกสี่หกหนึ่งสองเจ็ดหก ขอยี่สิบสอง ศูนย์สองผู้ป่วยสยามนนท์ศูนย์หนึ่งสองสอง
แล้วก็นั่นก็ จุกแบบจุกๆแล้วมันก็คิดว่ามีความท้องแข็งเลย
ไม่มีถ่ายเหลว
ไม่ไม่เหลวไม่เหลว
ไม่มีแต่แน่นท้อง
ถ่ายไปแล้ว แน่นก่อนมันเป็นแน่นจุกอยู่หลายชั่วโมงอยู่ก็ไม่ถ่ายก็เติม แล้วก็อาเจียนอ้วกออกมาเลยใช่เม็ดเม็ดเลย
แต่แน่ๆคือกินทุเรียนด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ไม่ได้แสบท้อง ผลพวง
ประคองเดินไป คนเดียวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวใส่เสื้อผ้ากันนะ เดี๋ยวพี่ผู้ชายไปด้วยใช่ไหมคะนั่งข้างหน้า นอนเลยค่ะ เอาหัวมาด้านนี้
ดาวกระเป๋าอะดาว
เดี๋ยวเอาให้พี่ถือ
ศูนย์สยามนนท์คันที่สองเลย
เขา
พบผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายมีอาการปวดท้องบวกอาเจียนหนึ่งครั้งมีสติถามตอบรู้เรื่อง สยามนนทบุรีคันที่สองนำผู้ป่วย นำส่งโรงพยาบาลยันฮีเวลานี้เปลี่ยน
พี่ช่วยเปียกให้หน่อยข้างใน
เก้าตอนนี้สองสิบห้าป่วยหญิงหนึ่งรายมีการปวดท้องอาเจียน อันนี้สองปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลยันฮีเวลานี้สยามนศูนย์หนึ่งสองเก้า
ศูนย์สยามนนท